ครับเบลีนะครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับเบลีก็จะมาสอนวิธีการทำคืนสินค้าคืนเข้าไปในคลังนะครับ จะอธิบายแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็คือว่าการคืนสินค้าเนี่ยอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะคืนสินค้าตัวไหนนะครับ แล้วก็ คืนของล็อตที่เท่าไหร่นะครับ วิธีการที่ง่ายสุดๆก็คือเราไปที่ตัวคลังสินค้าเลยครับโอเคแล้วก็ สมมุติว่าเรารู้ว่าเราต้องการที่คืนโบโกมัสนะครับ แล้วก็เนี่ยโบโกมัสแล้วเราก็เปิดเลย เปิดตัวเนี้ย นี่กดตัวนี้กดตรงตัวเลขตรงนี้แหละ กดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า จำนวนล็อตสินค้าของโบโกมัสเนี่ยที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ อันนี้หมายความว่าโบโกมัสตัวนี้รับมาเป็นล็อตที่10ละ แล้วก็เหลือล็อตเดียวด้วย เนี่ย ล็อตอื่นๆเนี่ยหมดหมดละ สามารถคลิกดูได้ไหมโอเค หมดมาทุกล็อตละเหลืออยู่ล็อตเดียวล็อตนี้นะครับ ทีนี้วิธีการคืนยังไงนะครับ ก็เนี่ยเราเห็นปุ่มนี้อยู่ละ เราก็กดได้เลยนะครับก็คือสมมุติว่าเนี่ยมันคงเหลืออยู่220นะครับ เราก็ทำการคืนเลย สมมติเราต้องการคืน50ก็กดคืนเลยครับตรงนี้ ยืนยันการคืนปึ๊บ เรียบร้อยครับผมแค่นี้เองนะครับเรากดไปดูปุ๊บมันก็น่าจะเหลืออยู่ เนี่ยเท่านี้ละ52เอาใหม่นะครับ สมมุติว่าเราต้องการคืนจอน แล้วก็ค้นหาจอนนะครับ เฮ้ยนี่จอนหมดเลย เอาอะไรดี ปึ๊บสมมุติว่าเราต้องการคืน โอริส สมมุติว่าเราต้องการคืนนี่คืน เราต้องการคืนโอริส Double Mix 100แถวเอ้ย100ตัวก็คือ10แถวก็คือเราต้องกดเข้าไปเลยเบิร์กอย่างนี้ ทีนี้จากตัวอย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีคงเหลืออยู่2ล็อตนะครับก็คือล็อตที่1กับล็อตที่2ให้เราเลือกคืนว่าเราจะคืนล็อตไหนนะครับสมมุติว่าโอเคเราต้องการคืน ล็อตที่2สมมุติว่าล็อต2เนี่ย ล็อต2เนี่ยตอนนี้มันเหลืออยู่ล็อต1เหลืออยู่70ล็อต2เหลืออยู่50เราต้องการคืนล็อต1นะครับล็อต2เนี่ยเราก็กดคืนเลย สมมติ50เนี่ยเราต้องการคืนหมดเลยแล้วก็กดไปเลย50กดคืนปึ๊บยืนยันเลย ทีนี้ก็จะเหลือ70ละไอตัว Oris Double Mix ของเราเนี่ย นี่ โอเคนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการคืนสินค้าโอเค ก็ลองทำกันดูนะครับ